อุทยานน้ำตกตาดกวางสีแจ้งบัตรทุกครั้งที่ผ่านประตูเก็บบัตรไว้เพื่อกวดกาบัตรหนึ่งสามารถเข้าชมได้เพียงคนเดียวและมือเดียวเท่านั้นคนลาวสิบพันคนต่างชาติจะเป็นสาวพันเนาะ มีกินฟักทอง เข้ามาข้างในมีบ่อนร้านขายเสื้อผ้าพร้อมครับของฝากนะ ตัวละสามร้อยสามบาทเนาะ ตัวละแปดสิบพันกีบ มาเบิ่งนี่คอกหมีดำครับ นี่ครับสวนสัตว์ครับหมีดำมานะนี่ โอ้เป็นตาพาเด็กน้อยมาเที่ยวนะ เขาสามารถให้อาหารสัตว์ได้พร้อมพี่น้องครับ เย็นสบายร่มรื่นนะครับมีเสียงนกเสียงกาเสียงจักจั่นครับพี่น้องครับ บรรยากาศน้ำตกตาดกวางซีครับงามมากพี่น้องครับเป็นน้ำใสพร้อมนี่ สวัสดีเมืองลาวพี่น้องเอ้ยน้ำใสครับพี่น้องแล้วก็มีปลาพร้อมนี่ วันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับพามาทัวร์มาเบิ่งบรรยากาศน้ำตกกวางซีน้ำตกชื่อดังของพี่น้องแขวงหลวงพระบางครับเป็นน้ำตกขึ้นชื่อผู้คนนิยมมาเที่ยวกันตรงนี้แหละครับนักท่องเที่ยวจากจีนเวียดนามมาเลเซียครับมาเที่ยวนะ บรรยากาศภายใน บริเวณน้ำตกตาดกวางสีพี่น้องครับ
ลอง ไปเกี่ยวนะ
นี่ครับบรรยากาศน้ำตกตาดกวางสีครับพี่น้องครับ มีสะพานมีขัวไม้เขาย่างบึ้งชมวิวธรรมชาติอย่างสวยงามครับพี่น้องครับ น้ำใสครับพี่น้องครับนี่เห็นทอดตัวปลาบนนะ สวยงามอลังการมากพี่น้องครับนี่ สองพ่อลูกครับพากันมาเล่นน้ำนะนี่ โอ้ นี่เป็นจาก จีนครับ โอ้ครับมีบ่อนเอาเล่นน้ำอย่างปลอดภัยนะนี่สักขนาดนี้ โอ้ สักขนาดพี่น้องเลย ตอนวิวมันงามมันนะข้างในเย็นมากพี่น้อง โอ้ บรรยากาศ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในน้ำตกตาดกวางสีครับแต่จะมีผู้คนมาเล่นน้ำหลายนะครับเป็นนักท่องเที่ยวจากฝรั่งยุโรปต่างชาติและก็มีทั้งคนจีนคนญี่ปุ่นเกาหลีคนไทยที่นิยมมาเล่นน้ำก็มีให้เล่นตลอดครับนะครับเข้ามานี่เย็นสบายมากๆครับพี่น้องครับมาแล้วคุ้มค่ากับการมาเที่ยวมากๆพี่น้องครับนี่น้ำตกตาดกวางสีก็อยู่ห่างจากตัวเมืองหลวงพระบางสามสิบเจ็ดกิโลเมตรครับเราสามารถเช่ารถมอเตอร์ไซค์ที่มาได้หรือว่าจะเหมารถจากตัวเมืองมาเล่นน้ำตกตาดกวางสีได้อย่างสบายพี่น้องครับ โอ้สอนวิวงามพี่น้องครับ บรรยากาศฝรั่งเล่นน้ำพี่น้องนี่ ขึ้นมาทางนี้แห้งงามพี่น้องนี่ น้ำได้ไหลผ่านก้อนหินปูนตามแนวทางน้ำที่ไหลมาจนมาถึงน้ำตกตาดสั้นถึงสุดและหลังจากนั้นมันกระตกลงมาจากหน้าผาหินอ่อนที่สูงชันตกลงมาเป็นสั้นๆหินปูนแผ่นน้อยๆที่ติดตามก้อนหินมันบรรจุแคลเซียมเป็นเวลาดนนานจึงเฮ็ดให้มีการสะท้อนแสงออกมาเฮ็ดให้น้ำไหลผ่านเบิ่งเป็นสีฟ้าพลอยอย่างสวยงาม มีตูบมีศาลาให้เรานั่งเล่นพร้อมพี่น้องนี่ โอ้โห เป็นจุดที่สวยงามที่สุดครับมองนี่นะมีสะพานให้เราย่างขึ้นไปถ่ายรูปพร้อมพี่น้องครับนี่งามขนาดนี้ โอ้ครับพี่น้องครับบรรยากาศฝรั่งมาถ่ายรูปเซลฟี่มีน้ำตกเป็น background นะนี่โอ้งามขนาดฝรั่งอะไร อ่อนวิวงามพี่น้องครับ เป็นสะพานไม้เอาย่างขาบชมวิวน้ำตก
오, 이게 쌍
ผู้สาวจีนถ่ายรูปนี่ครับ โอ้ต้นเฟิร์นครับต้นเฟิร์น โอ้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างบนของน้ำตกกวางซีครับเป็นชั้นที่สวยงามที่สุดมีสะพานให้เรามาย่างถ่ายรูปเซลฟี่แล้วก็มีน้ำตกเป็น background ซึ่งถ่ายรูปออกมาแล้วมีความสวยงามโอ้โหน้ำใสครับพี่น้องครับน้ำตกไหลลงมาจากหินปูนนะครับน้ำมันเลยใสงามนะพี่น้อง มาฮอดแล้วเดี๋ยวมาลองเล่นน้ำใต้กลางซีครับน้ำเย็นขนาดนี้ครับนี่ ใครมาที่ ใน Luang Prabang ต้องมาเล่นนี่นะครับนี่เล่นน้ำตาดกลางซีครับเย็นขนาด สุดยอด
ตีลังกาสิ
ร้านอาหารร้านตำบักหุ่งมีไส้กรอกมีมั่มมีปิ้งไก่ปิ้งปลาก็มีครับนี่ บรรยากาศ มีผลไม้นี่ โอ้ครับเส้นมะฮุ่งนี่ครับ เส้นออกแลบๆเป๋ๆนะเส้นใหญ่ โอ้เส้นใหญ่เนาะเส้นงามเนาะ เส้นมะฮุ่งนะ ขนาด ร้านเนี่ยปิดจะโมง
ห้าโมง
ห้าโมงแรงเนาะโอ้ลูกค้ามากินหลายเนาะร้านเจ้าเนาะ แม่ค้างามลูกค้าเข้าหลายนี่ร้านนี่ โอ้เส้นมะเพชรโอ้สดป่ะ ผงนัวเนาะแป้งนัวเนาะ
น้ำตาล
น้ำตาลโอ้
อันนี้เป็นนัว
โอ้นี่ครับเบิ้ง น้ำตาลนะครับผมสดใส่หลายขนาดนี้ น้ำไผ่สอนให้ตำหุ่งนี่นะ
เอามือไก่ในมันโคเบอร์
เคยเชื่อพี่น้องนี่ ผู้สาวเมืองลาวตำหุ่งให้กินครับ โอ้ใส่เครื่องหลายขนาดนี้ มีผงชูรสมีน้ำตาลมะเขือมีกระเทียมมะเขือเขือแล้วก็มีมะเขือครับตำใส่กันนี่เป็นเครื่องตำมะหุ่งกันนะนี่ อันนี้มันยังนางนี่
น้ำปู
น้ำปูป่ะโอ้ขอเบิ่งกันเด้อนี่ครับสูตรตำมะหุ่งเมืองหลวงพระบางครับใส่น้ำปูพี่น้องครับนี่ ตำมะหุ่งใส่น้ำปูครับพี่น้องครับ ครับเส้นมะหุ่งขนาดนี้
บ่แม่นตัวเบอร์สองมันเขา หน้าเบอร์สองเซนบิน ทุกอย่างไข่ไข่
เอาข้าวเหนียวเด้อ ปิ้งไก่ลาด ตับมะหุ่งหลวงพระบางใส่น้ำปูพี่น้องครับนี่หิวข้าวพี่น้องเอ้ย ครับ อันนี้ปิ้งไก่ลาดครับอยู่ร้านหน้าน้ำตกตาดกวางซีครับนี่ โอ้เส้นตำมะหุ่งพี่น้องนี่ เส้นแลบๆนะ ปกติเส้นตำมะหุ่งหลวงพระบางมันเส้นใหญ่พี่น้องเนี่ย
เอ้ยมี่ เอ้ยมี่ สนิทไก่ก็
นี่ครับน้ำจิ้มไก่ครับ ใส่ขิง
要是跟我们那个下山的那个路一样，都是。